วันนี้นำท่านผู้ชมมาชมมวยไทยหญิงนานาชาติในรุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ปอนด์ระหว่างฝ่ายแดงกำลังลำมวยอยู่นะครับ ฝ่ายแดงน้องแอนสอเดชสอเดชดำรง อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีจากประเทศไทย กับฝ่ายน้ำเงิน เมทาซินทูจากพม่านะครับ อายุ ยี่สิบสาม ปีนะครับ อายุ ยี่สิบเอ็ด กับ ยี่สิบสาม ปี ไทยกับพม่าเจอกันวันนี้ ความสูง หนึ่งร้อยห้าสิบหก กับ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะครับ มาดูยกที่หนึ่งกันเลย เดินเข้ามาหมัดหนึ่งสองเข้ามา เมทาซิน น้องแอมก็วนไปโม่ฟันศอกเข้ามา เมทาซินถีบไปมันหนึ่งสองเข้าไป โอ้มาอย่างดุเลยนะครับ เคยนัดล่าสุดเมทาซินทูนี่ก็พลิกล็อกชนะสาวสุราษฎร์มานะครับ เป็นม้ามืดในวงการมวยหญิงในรุ่นนี้เลยนะครับ วันนี้น้องแอมจะจะหยุดสถิติเขาได้หรือเปล่านะครับ มาดูเตะเข้าไป ถีบไปน้องแอมโอ้ฟันศอกเข้าไปเมทาซินฟันศอกน้องแอมล็อกคอไว้ทำการแยกมาเมทาซินทูเดินเข้าไปเตะไปยังอยู่กลางเวทีน้องแอมเตะไปน้องเมทาซินทูถีบมานะครับ เตะมาอีกครั้งหนึ่งโอ้ถีบเลยครับ โอ้ถีบหลังเลยนะครับ น้องแอมก็ถีบขึ้นเหมือนกัน ถีบอีกครั้งหนึ่งเมทาซินทูเตะมาถีบอีกครั้งหนึ่งเมทาซินทูหมัดถึงสองเข้าไปน้องแอมเตะสวนมาน้องแอมเออเมทาซินทูเตะไปโอ้หมายกันคอเลยยังหนึ่งหนึ่งสองมาน้องแอมเตะไปเมทาซินทูยังฝ่ายก็ยังหนึ่งสองเข้ามาเตะโบ้หมายกันคออีกครั้งหนึ่งหมัดหนึ่งสองเข้ามามันเมทาน้องแอมเตะขึ้นเมทาซินเดินเข้าไปน้องแอมถีบไว้เมทาซินทูเข้าไปหมัดหนึ่งสองหมัดหนึ่งสองเข้าไปหมัดหนึ่งสองไปน้องแอมเตะสวนมาหมัดเข้าลำตัวน้องแอมก็หนึ่งสองสวนมาเหมือนกันต่างคนต่างโดนแต่เหมือนน้องแอมจะโดนมากกว่าหมดยกที่หนึ่งนะครับมาว่าต่อกันยกสองกันเลย ฟันศอกมาหนึ่งสองมาเมซินทูเมซินทูกอดคอไว้น้องแอมแทงเขาแยกออกมาเมซินทูถีบเมเออน้องแอมจะถีบไม่ถีบเมซินทูถีบหนึ่งสองเตะมาโอ้น้องแอมหมัดสวนมาหมัดหนึ่งสองเข้าไปเมซินทูเมเมทาซินทูก็ยังเตะเข้ามาเตะอีกครั้งหนึ่งหมัดหนึ่งสองหมัดเข้าลำตัวถีบไว้อ๋อน้องแอมเข้าไม่ติดแล้วตอนนี้หมัดหนึ่งสองขว้างมาโอ้เตะมาเป็นม้ามืดนะครับของเมซินทูนี่พลิกล็อกมาเรื่อยๆนะครับน่าจับตามองในเมซินทูเมทาซินทูถีบไว้น้องแอมก็จะเข้ามานะหนึ่งสองหนึ่งสองอ้าวดันออกมาเตะโอ้เมซินทูเตะนี่หมายกันคอตลอดต้องระวังแล้วน้องแอมฟันศอกมาหนึ่งสองมาหนึ่งสองมาน้องแอมถีบไว้หนึ่งสองแล้วกันกอดคอไว้อ้าวดันออกไม่ออกน้องแอมแทงเขาเมซินแทงน้องเมซินเตะไป น้องแอมยังเป็นฝ่ายหนึ่งสองเข้าไปขยับเข้าไปแทงเขาโอ้โดนหมัดสวนหน้าหงายออกมาเลยเมซินฉีบไปหนึ่งสองมาเตะมาเตะมาเป็นชุดแล้วน้องแอมเตะไปมันสองข้างหน้า มันสองสวนขึ้นมามันสองสวนขึ้นเอ้ามันสองแรกกันน้องแอมกอดคอไว้อืมแทงเขาได้จะผลักมาจะมาเล่นตรงวงในน้องแอมถีบไว้เมตินสุดเข้าไปหมัดหนึ่งสองข้างหน้าโอ้โหหมัดเข้าเต็มเต็มเตะไปครั้งหนึ่งเมตินทูน้องแอมเตะขึ้นหมัดหนึ่งสองเอาล็อกน้องแอมล็อกเขาไว้แทงเขาได้ไหมแทง ทำการแยกมา เดินมาหมัดจับเข้าไปหมัดจับขึ้นเตะไปน้องแอมหมัดหนึ่งสองไป เมตินทูเตะมา ถีบไปน้องแอมหมัดหนึ่งสองเมตินหมัดหนึ่งสองเข้าลำตัว น้องแอมถีบไปหมัดหนึ่งสองข้างหน้า อืมเมซินทูสวนมาโอ้แทงออกเข้าไปเมซินทูหมัดสวนมาหมดยกที่สองไปนะครับหมดยกที่สอง มาดูยกที่สามกันเลยน้องแอมกอดคอไว้ โดนศอก อ้าวหมัดหนึ่งสองไปเมซินทูถีบ เมซินทูเอาน้องแอมจะถีบยังไม่ได้ถีบ หนึ่งสองข้างหน้าน้องแอมเตะไปหมัดเข้าลำตัวสวนมาเมซินทูเตะไปหนึ่งสองข้างหน้า หนึ่งสองข้างหน้าน้องแอมกอดคอไว้เอาลวกคอไว้แทงเขา เมซินแทง เวียงออกมา ดันขมูไว้นะครับกรรมการแยกออกมา การแทงเขายังไม่จะแจ้งเท่าไหร่นะครับ เมซินทูเอามันหนึ่งสองข้างหน้า น้องแอมล็อกคอตีเขา แทงเขาแทงเขาอืมเมซินทูก็จะหมุนออกมานะครับแทง แทงโอ้เข้าในมันหนึ่งสองข้างหน้าหนึ่งสองข้างหน้าเมซินทู เมซินทูโอ้ศอกกลับมันโดนหน้าเลยน้องแอมก็หมัดคว้างไปเหมือนกัน กอดคอไว้ ดันไว้ แทงเขา เมซินทูก็จะพยายามจะดิ้นออกนะครับไม่เอาวงในด้วยนะครับ เมซินมัดถึงสองคว่ำไปศอกโอ้โดนศอกล็อกคอไว้น้องแอมล็อกไว้ แทงเขาเบี่ยงหลุดออกมาเมซินมัดเข้าหน้า น้องแอมล็อกเขาไว้แทงเขา ล็อกไว้แทง เบี่ยงออกมา แทง เมซินเมซินเอ่อเมทาซินก็พยายามจะเบี่ยงออกมานะครับไม่เล่นเอามันเข้าหน้ามันเข้าหน้าครั้งหนึ่งโอ้โดนศอกโดนศอกมันสองข้างหน้าเอาน้องแอมล็อกคอไว้ข้างแทง เบี่ยงออกไปนะครับเมทาซินโทนี่เขาเมทาซินไม่เอาวงในนะครับจะจะดันออกไว้น้องแอมดันหน้าไว้กรรมการแยกมา เมทาซินทีไป น้องแอมเดินเข้ามากอดไว้แทงเขา มันข้างหน้าหนึ่งสองข้างหน้าเมทาซินหนึ่งสองข้างหน้าโอ้หน้าหงายเลยน้องแอม กดเข้าไปแทงมันหนึ่งสองข้างหน้า เดินถีบไปมันหนึ่งสองยับไปโอ้ศอกอีกครั้งหนึ่งน้องแอมกดล็อกไว้เลยทำการแยกมา หมดยกที่สามนะครับหมดยกที่สามมาดูยกที่สี่ต่อเลย เดินเข้ามา ศอกกลับอีกครั้งหนึ่ง แทงเขาอ๋อเป็นภาพ กอดล็อกไว้แทงเขานะครับแทงเขา มาดู ต่อไปกันนะครับในยกที่สี่นะครับยกที่สี่ เมื่อกี้เป็น ภาพที่โดนศอกยังไงนะครับมาดูยกที่สี่เดินเข้ามา แทงแทงกรรมการแยกไม่ได้นะล็อกไว้ติดเชือกเมทาซิน ดันเข้าเชือกถีบไว้เมทาซินถีบไว้ถีบไปครั้งนึงน้องแอมมันหนึ่งสองเข้ามาเมทาซินถีบเตะไปมันหนึ่งสองข้างหน้ามันหนึ่งสองแลกกันมันหนึ่งสองแลกกันเอา ล็อกเข้าเชือกนะครับมาฟันศอกเลยเมทาซินมาหนึ่งสองข้างหน้ามาหนึ่งสองข้างหน้า น้องแอมเดินเข้ามาจะกอดคอแทงเขานะครับก็ผลักออกไปเมทาซินผลักมันหนึ่งสองข้างหน้า เดินเข้ามาเนี่ยโดนหมัดเป็นชุดเลยน้องแอม เตะมา เตะคืนเหมือนกันเมทาซินหมัดถึงสอง น้องแอมหมัดสองข้างหน้าโอ้เมทาซินหมัดยับไว้ น้องแอมก่อนค่อยแทงเขา แทง โอ้ตั้งท่านานไปกรรมการแยกมานะครับจะแทงต้องตัดสินใจเร็วนะครับ โต้ถีบไปครั้งหนึ่งมันสองข้างหน้ามันสองข้างหน้าแทงเขาแทงเขาโอ้น้องแอมจะเป๋แล้วโดนสองอีกครั้งหนึ่ง หมัดโดนหมัดฮุบเข้าไปถีบไว้เมทาซินน้องแอมเดินเข้าไปหมัด ขว้างเข้าไปเมทาซิน ผลักออกมาฟันศอกโอ้ศอกลูกนี้เป๋เลยหมัดเข้าหน้าหนึ่งสองเข้าหน้าหนึ่งยับไปหนึ่งสองเข้าหน้าโอ้ ไปเป็นไงเป๋ไหมแล้วน้องแอมเป๋แล้วหนึ่งสองหน้าโอ้ล้มไปเลยโอ้โห โดนศอกแล้วก็หนึ่งสองรวดเข้าหน้าเลย กรรมการนับ อ่าสู้ไหม เป็นว่าน้องแอม โดนหมัดเรา ล่วงลงไปเลยนะครับกรรมการจับแพ้ไปแล้วนะครับโอ้เมทาซินทูได้หมัดชุดใหญ่เลยนะครับ ศอกไปครั้งหนึ่งด้วยครั้งหนึ่งหมัดเข้าหน้าแล้วก็น้องแอมหมัดขึ้นนำกัน ตรงนี้ นี่ทีบก่อนนะครับเริ่มมีอาการตรงนี้หมัดน้องแอมก็หมัดเข้าหน้าเหมือนกัน เดินเข้าไป โดนหมัดยับโดนหมัดนี่เข้าหน้าหน้าหงายไปเลย ยับอีกครั้งหนึ่ง หมัดเข้าหน้า หมัดโอ้เข้าหน้าตรงนี้สุดเลย สุดเลยนะครับ ก็กรรมการก็เข้ามานับไม่ไม่ลุกเลยนะครับเป็นนั้นว่าเมธาซินทูจากพม่าเป็นฝ่ายชนะน็อกไปในยกที่สี่นะครับเป็นชนะน็อกแบบ ยิงหมัดชุดใหญ่เข้าหน้าไปเลยนะครับพลิกกลับมาชนะอีกครั้งหนึ่งเมธาซินทู